ครับก็สวัสดีนะครับผมไร่นาฟาร์มสเตย์วันนี้นะครับ เราจะพาทุกท่านมาดูนะครับ อ้อยนะครับ พันธุ์คั้นน้ำนะครับ สุพรรณห้าศูนย์นะครับผมก็คือนี่นะครับ เราลงดินได้อาทิตย์ที่สองนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็คืออันนี้เราเพาะจากหนึ่งตานะครับ ที่เราเพาะชำที่บ้านนะครับ แล้วเราก็เอามาลงนะครับ แล้วเราก็ใส่ฟางคลุมดินนะครับ เพื่อให้มันรักษาความชื้นนะครับ ผมนี่นะครับ ความสูงก็ประมาณนี้แล้วนะครับ ประมาณเข่าเรา นี่ก็คือสองอาทิตย์นะครับ ผมก็บริเวณนี้เราจะปลูกประมาณสามแถวนะครับ ก็คือหนึ่ง สอง สามแถวนี้นะครับ ก็อยู่ประมาณสี่ หก แปด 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 สอง หก แปด สาม ยี่สิบสี่ ประมาณสามสิบต้นฝั่งโน้นอีกห้าต้นนะครับ นี่ก็จะเป็นอ้อยคั้นน้ำของเรา ซึ่งที่เราเลือกปลูกอ้อยคั้นน้ำเพราะว่าเรามองว่าอ้อยคั้นน้ำนะครับ ค่อนข้างจะเป็นที่ต้องการในตลาดนะตอนนี้ แล้วก็ผู้ปลูกยังไม่ค่อยมีเยอะนะครับ แล้วก็ในโซนของไร่เรานะครับ ก็ยังไม่มีใครทำเท่าไหร่นะครับ เราก็เลยเอามาลองทดลองปลูกดูนะครับ อันนี้ก็คือตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่พวกปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณอายุหนึ่งเดือนนะครับ เราก็จะเอาปุ๋ยมาใส่นะครับ เพื่อให้การเจริญเติบโตนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าด้านข้างนะครับ เป็นน้ำที่เราปล่อยนะครับ ดินก็ค่อนข้างจะมีความชุ่มชื้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปให้ดูนะครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้นี่นะครับ ดินก็จะประมาณนี้เลยครับ ก็คือมีความชุ่มชื้นมากนะครับ ครับ อ้อยของเราก็จะเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เพราะว่าอ้อยช่วงแรกนะครับ จะค่อนข้างต้องการน้ำค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพื่อให้ลำต้นนะครับใหญ่นะครับ แล้วก็เอาไปเลี้ยงส่วนอื่นๆนะครับ ผม ก็วันนี้ตัวอ้อยคั้นน้ำนะครับ สุพรรณห้าศูนย์นะครับ จากไร่นาฟาร์มสเตย์ก็มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอบหน้านะครับ เราก็จะมาอัปเดตให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วนะครับ ผมสวัสดีครับ